สวัสดีสมาชิกนะครับ สนใจประเมินหรือเทิร์นรถนะครับ คลิกลิงก์ใต้คลิปหรือคลิกบาร์โค้ดไลน์ได้เลยครับ เชิญชม ห้า ประตูสวยๆ ตัวนำเข้านะครับ คันนี้ Japan นำเข้าครับ รถสภาพพร้อมใช้นะครับ ตัวนี้จดปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ TOYOTA VITZ นะครับ เป็นเครื่อง Eco Car นะครับ เครื่อง หนึ่งพัน นะครับ น้ำมันล้วนนะครับ ตัวนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับ รถสวยรถนำเข้านะครับ ตัวนี้ใช้ได้ปกตินะครับ ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดครับ ขับได้ขับสบาย เอกสารครบถูกต้องนะครับ สำหรับใครกำลังหา ห้า ประตูนะครับ ตัวนี้เป็นนำเข้านะครับ อะไหล่การซ่อมบำรุงก็กลุ่มยาริส วีออส นะครับ ก็ลองชมดูนะครับ เผื่อจะมีคนกำลังหานะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ บริการจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ ไปเช็ครถทดลองขับได้เลยครับ อยู่ที่พุทธมณฑลสายสองกรุงเทพนะครับ หากท่านกำลังหา ห้า ประตูและชอบตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ ไม่ซ้ำใครครับ กับทรงสวยๆ เช็คชมดูได้ครับ จะถูกใจหรือไม่ก็ลองคำนวณตรวจสอบดูครับ สำหรับข้อมูลน่าจะเข้าไปที่ Google YouTube น่าจะมีนะครับ ตัวนี้เป็นนำเข้านะครับ สภาพงามๆหนึ่งในพันมีน้อยคันในไทยแน่นอน นับคันได้มั้งครับ รุ่นนี้ก็ลองชมนะครับ เครื่อง หนึ่งพัน นะครับ Eco Car เครื่อง หนึ่งพัน นะครับ เบนซิน น้ำมันล้วนนะครับ ภายในสวยสะอาดเบาะผ้า ระบบไฟฟ้านะครับ ใครที่กำลังหา ห้า ประตูแนวๆ ไม่อยากซ้ำใคร ก็ลองชมลองเช็คคันนี้นะครับ Toyota นะครับ อะไรก็น่าจะกลุ่มของ Vios Yaris นะครับ ส่วนอื่นๆก็ลองหาความรู้เพิ่มเติมนะครับ คันนี้ก็จะเหมาะสำหรับคนที่ชอบและสนใจจริงๆนะครับ โดยรวมรถพร้อมใช้ครับ เอกสารถูกต้องครับ นำเข้าถูกต้องกฎหมายทุกอย่างนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ รถสภาพงามๆหนึ่งในพันแน่นอน หายากครับ ขับไปบนถนนน่าจะมีคนติดตามเลยแหละครับ คันนี้ รถสวยสมบูรณ์นะครับ เป็น Eco car ขนาดแท้เครื่องพันเดียวครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ รถสวยสภาพพร้อมใช้เอกสารครบถูกต้องนะครับ การันตีการโอนการันตีไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับ หากท่านกำลังหารถพร้อมใช้รถสวยๆ ห้า ประตู Eco Car ตัวนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับคนที่ชอบรถต่างประเทศนะครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับ รถสวยไม่มีชนหนักครับ รถเดิมๆนี่เลยครับ สภาพเดิมจากเจแปนนะครับ นำเข้าจดทะเบียนเรียบร้อยนะครับ รถสวยแบบนี้ถูกใจให้รีบโทรเจรจานะครับ จะพาเพื่อนพาช่างไปเช็คก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็สามารถจะหาข้อมูลได้นะครับ ใน YouTube Google น่าจะมีนะครับ สำหรับผมตอนนี้ว่างเปล่าครับสำหรับข้อมูลตัวนี้นะครับ แต่ที่แน่นอนคือ ถูกต้องกฎหมาย รถสวยเดิม อะไหล่และการซ่อมบำรุงก็กลุ่มยาริสครับ ใช้อะไหล่ด้านนั้นนะครับ ส่วน part นอกก็ต้องเป็นอีกหนึ่ง ข้อมูลที่จะต้องเตรียมตัวนะครับ แต่โดยรวมรถสวยสภาพพร้อมใช้นะครับ อะไหล่มีครับ เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบนะครับ ก็ฝากไว้เป็นตัวเลือกเลยนะครับ สีสันเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์แน่น ครบสมบูรณ์พร้อมขับพร้อมขาย เอกสารครบนะครับ เดินทางใกล้ไกลสะดวกสบาย ใช้ในเมืองก็สบายเลยครับ ตัวนี้เป็น Eco car ขับชิวๆ เติมน้ำมันสบายๆครับ เครื่องพันเดียวครับ Eco car เครื่องพันเดียวนะครับ บ้านเราปกติก็จะมีพันสองพันหนึ่งมั่งก็มีนะครับ ตัวนี้รถสวยพร้อมใช้ครับ คลิกที่ชื่อคลิปรายละเอียดเพิ่ม